ฮะถอนหายใจทำไม ฮะ ถอนหายใจทำไมครับ ถอนหายใจทำไมลูกหืม หืม ภาคิน ภาคิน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  ตัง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  ติ๊ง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  ใครเนี่ย ใครเนี่ยตัวมันใหญ่เหลือเกิน ฮะตัวมันใหญ่เหลือเกินฮะใครเนี่ย พุงมันก็ใหญ่อะฮะตัวก็ใหญ่ขาก็ใหญ่อะแขนก็ใหญ่อะฮะใคร ฮะอุ้มไม่ไหวแล้ว อุ้มไม่ไหวแล้ว อุ้มไม่ไหวแล้ว อุ้มไม่ไหวแล้วใช่ปะฮะ อะปะปะปะ ไอ้อ้วน ไอ้อ้วน พุงก็ใหญ่พุงก็ใหญ่ ฮะ พุงก็ใหญ่ พุงก็หลาม ใคร นอนนอนของใครเนี่ยนอนจ้าเขียว นอนจ้าเขียว นอนจ้าเขียว นอนจ้าเขียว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 จริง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  อืม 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 กัดนิ้วนะ กัดนิ้วนะ เงียบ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  เงียบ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  อืมกินหนอนไปเลยเหรออืม อะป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 ะ อะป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 ะ จ๊ะเอ๊ะ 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 จัง เนี่ย ไอ้อ้วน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